ทุกคนรู้ไหมคะ
คนหนึ่งคนจะสร้างปริมาณขยะถึงวันละ 1 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน
ใน 100 คนคิดเป็น 100 กิโลกรัมต่อวัน
และประชากรในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมี 52,000 คนเศษ
นั่นเท่ากับว่าจะมีขยะที่ต้องไปกำจัดกว่า 52,000 กิโลกรัมต่อวัน ส่งผลกระทบตามมามากมาย ทำให้สูญเสียงบประมาณในการกำจัด ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เกิดมลพิษ ดังนั้นเรามาช่วยกันลดปริมาณขยะ ด้วยการคัดแยกขยะ และนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภท
ขยะเปียก ขยะเศษอาหาร หรือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น ผักผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ ขยะประเภทนี้มีถึง50%ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ
ขยะรีไซเคิล ขยะที่นำกลับมาใช้ได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ PVC ขยะประเภทนี้มีถึง37%ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อนำไปรีไซเคิล หรือขายสร้างรายได้
ขยะทั่วไป ขยะที่นำกลับมาใช้ไม่ได้ หรือขยะมูลฝอยทั่วไป เช่น โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้มีถึง12%ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อนำไปฝังกลบต่อไป
ขยะพิษ ควรคัดแยกทิ้งจากขยะประเภทอื่น ๆ เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่มือถือ ถ่านไฟฉาย สเปรย์ฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้มีถึง1%ให้แยกใส่ถังสีส้ม ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้กำหนดตั้งในแต่ละชุมชน เพื่อให้เทศบาลนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี
คัดแยกขยะเป็นเรื่องง่าย เริ่มต้นได้ด้วยตัวเรา
เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดมหาสารคาม และนายอำเภอประจำเดือนมิถุนายน 2563 โอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาลร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย ด้วยจังหวัดมหาสารคามได้กำหนดจัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 โดยมีพิธีก่อนวาระการประชุมประกอบด้วย การส่งมอบอาวุธปืนรางวัลกำนัน ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2563 พิธีมอบเช็คให้กับโรงพยาบาล ตามโครงการ PEA สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์โรงพยาบาล 77 แห่ง เฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก การมอบรางวัลการประกวดภาพวาด ภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสร้างกระแสต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 การมอบรางวัลการคัดเลือก คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2563 จากนั้นนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมอาทิ แจ้งให้ที่ประชุมทราบเรื่องข้าราชการย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ นายบัญชายุทธนาคมุจรินทร์ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม และแจ้งเรื่องเพื่อทราบอาทิ การป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ประจำจังหวัดมหาสารคาม การติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 การซักซ้อมความเข้าใจหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินจากคลังตามโครงการเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 การป้องกันสาธารณภัยปี 2563 มาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปท.ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ โครงการสารคามเมืองแห่งความสุข เมืองสะอาดอาหารดีมีภูมิคุ้มกัน สานสัมพันธ์วิถีไทย สรุปผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดมหาสารคามเพื่อขับเคลื่อน การดำเนินงานจังหวัดไอโอดีนยั่งยืนมุ่งสู่เด็กตักศิลา 4.0 โครงการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาพุทธศักราช 2563 พระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โครงการพัฒนาต่อยอดทุนวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชา บวรออนทัวร์ ชุมชนคุณธรรมวัดชัยประสิทธิ์ บ้านแพง ตำบลบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2564 การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จังหวัดมหาสารคาม การเปิดภาคเรียน และมาตรการตามคู่มือการจัดการโรงเรียนรับมือโควิด -19 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาที่ถนนนครสวรรค์ซอย 45 ชุมชนอุทัยทิศ 1 นายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้พนักงานทำความสะอาดสายทางเขต 3 เร่งทำงานเชิงรุก ถนนนครสวรรค์ซอย 45 ชุมชนอุทัยทิศ 1 เพื่อปรับทัศนียภาพให้สะอาดและสวยงาม ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้เสริมสร้างจิตสำนึกในการป้องกัน ดูแล อนุรักษ์ รักษาสิ่งแวดล้อม อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาความสะอาดของเมืองมหาสารคาม ซึ่งพนักงานทำความสะอาดสายทางเขต 3 เร่งทำงานเชิงรุก ออกพัฒนาปากทางเข้าชุมชนอุทัยทิศ 1 ถนนนครสวรรค์ซอย 45 เพื่อปรับทัศนียภาพให้สะอาดสวยงาม โดยดำเนินการเก็บกำจัดวัชพืช ตัดหญ้า เก็บกิ่งไม้ เป็นการปรับภูมิทัศน์ และร่วมเป็นพลังในการหยุดยั้งภาวะโลกร้อน สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวเพิ่มเติมว่า เทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้พัฒนาทุกชุมชนให้เป็นชุมชนที่สะอาดและสวยงาม โดยมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้อง พัฒนาตัดหญ้าตามถนนหนทางที่ขึ้นรกรุงรัง เก็บกิ่งไม้และพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่ ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันกำจัดขยะ คัดแยกขยะเริ่มต้นที่ครัวเรือน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปริมาณขยะจากต้นทาง เพื่อให้เทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาล เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางการจัดทำร่างเทศบัญญัติงบประมาณพุทธศักราช 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนการบริหารงาน เจ้าหน้าที่ทุกสำนักกองที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2552 ประกอบกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2540 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 และฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2543 ท้องถิ่นมีหน้าที่จัดทำเทศบัญญัติงบประมาณประจำปีโดยสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อตราเป็นเทศบัญญัติงบประมาณประจำปี ใช้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติและบริหารงานด้านการงบประมาณ ของเทศบาลให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ต่อประชาชน โดยมีกรอบระยะเวลาการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ การพิจารณาทบทวนผลการดำเนินงานในรอบปี ภายในเดือนพฤษภาคม การจัดทำร่างแผนพัฒนาประจำปี และกำหนดนโยบายและแนวทางงบประมาณ การประมาณรายรับภายในเดือนมิถุนายน ประมาณการรายจ่าย จัดเตรียมเอกสารร่างงบประมาณ เสนอปลัดเทศบาลพิจารณาวิเคราะห์ขั้นต้น ภายในเดือนกรกฎาคม จากนั้นคณะผู้บริหารเสนอร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายต่อสภาท้องถิ่น ภายใน 15 สิงหาคม และผู้บริหารนำร่างงบประมาณเสนอสภาท้องถิ่น เพื่อพิจารณาร่างงบประมาณ หากเห็นชอบเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามอนุมัติ และประกาศใช้เป็นงบประมาณประจำปีให้ประชาชนได้รับทราบอย่างเปิดเผยต่อไป ทั้งนี้เพื่อให้การจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามสอดคล้องตามกรอบระยะเวลา จึงได้จัดการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางการจัดทำร่างเทศบัญญัติงบประมาณพุทธศักราช 2564 ขึ้น ซึ่งที่ประชุมได้รับทราบประมาณการรายรับ หมวดภาษีรายได้ที่จะเก็บเองประกอบด้วย หมวดภาษีอากรจัดเก็บเอง หมวดค่าธรรมเนียม ค่าปรับและใบอนุญาต หมวดรายได้จากทรัพย์สิน หมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและการพาณิชย์ หมวดรายได้เบ็ดเตล็ด และหมวดรายได้จากทุน รายรับที่รัฐบาลได้จัดสรรให้ หมวดภาษีจัดสรร เงินอุดหนุนทั่วไป ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2558 ถึง 2564 โดยกองคลัง เพื่อใช้เป็นกรอบพิจารณาการกลั่นกรองโครงการ ตามลำดับความสำคัญเพื่อเสนอบรรจุลงในร่างเทศบัญญัติงบประมาณ ประจำปีพุทธศักราช 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามต่อไป เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกาที่ถนนราษฎรอุทิศ ชุมชนสามัคคี 2 นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้พนักงานทำความสะอาดสายทางเขต 2 ออกพัฒนาถนนราษฎรอุทิศชุมชนสามัคคี 2 เพื่อปรับทัศนียภาพให้สะอาดปลอดภัย เทศบาลเมืองมหาสารคามได้เสริมสร้างจิตสำนึกในการป้องกันดูแล อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดของเมืองมหาสารคาม นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้มอบหมายให้พนักงานทำความสะอาดสายทางเขต 2 เร่งทำงานเชิงรุก ออกพัฒนาถนนราษฎรอุทิศ ชุมชนสามัคคี 2 โดยกำจัดวัชพืช ตัดหญ้า เก็บกิ่งไม้ เพื่อทำให้ทัศนียภาพสะอาดและสวยงาม เป็นการปรับภูมิทัศน์ และร่วมเป็นพลังในการหยุดยั้งภาวะโลกร้อน สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาที่ถนนมหาชัยดำริซอย 1 นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างปรับปรุงซ่อมแซมถนนมหาชัยดำริซอย 1 ตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับคำร้องจากพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณถนนมหาชัยดำริซอย 1ว่าได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังบริเวณหน้าบ้านทำให้การสัญจรไปมาลำบาก หลังรับคำร้องนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามจึงได้มอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างเข้าตรวจสอบพื้นที่และดำเนินการปรับปรุงถนนมหาชัยดำริซอย 1โดยนำหินคลุกผสมยางมะตอยปรับปรุงพื้นผิวการจราจรให้สูงขึ้นแล้วใช้เครื่องบดอัดดินอัดให้แน่นเพื่อให้ผิวการจราจรอยู่ในระดับเสมอกัน อีกทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังถนนในช่วงฤดูฝนและทำให้เกิดความปลอดภัยในการจราจรด้านนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวว่าในการปรับปรุงถนนหนทางตามเส้นทางสายต่างๆเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้ทำการตรวจสอบถนนทุกเส้นทางที่ยังไม่ได้รับการดูแลเพื่อที่จะได้นำเข้าแผนพัฒนาของเทศบาลในการจัดหางบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างถนนทุกสายให้เป็นถนนที่ได้มาตรฐานสะดวกแก่การสัญจรง่ายต่อการดูแลรักษาและปลอดภัยต่อการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนมากที่สุดต่อไป เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 7:30 น.ที่โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้มอบหมายให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรงดำเนินการเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารก็มีความพร้อมในการเปิดเรียนในครั้งนี้ด้วยเช่นกันดร.สมปองมาแท่นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารกล่าวว่าโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารเปิดเรียนวันแรกทางโรงเรียนมีมาตรการเฝ้าระวังการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามคือมีจุดคัดกรองนักเรียนและผู้ปกครองจำนวน 3 จุดมีการฆ่าเชื้อภายในโรงเรียนทุกจุดเพื่อรองรับการมาโรงเรียนของนักเรียนส่วนการจัดการเรียนการสอนได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 มาเรียนวันแรกของการเปิดภาคเรียน กลุ่มที่ 2 จะมาในวันที่ 2 ของการเปิดภาคเรียน จะสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่ามาตรการการเฝ้าระวังจะผ่อนคลาย ในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียน 1 จะมีนักเรียนเพียง 20 คน จัดโต๊ะเว้นระยะห่าง 1 เมตร นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ทำความสะอาดตามขั้นตอนที่กรมอนามัยกำหนด ส่วนนักเรียนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยมาโรงเรียน ทางโรงเรียนจะมีหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้ ได้จัดให้ถูกต้องตามมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนโรงอาหารจะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือ แล้วนั่งห่างกันโดยไม่ให้สัมผัสกัน การขึ้นชั้นเรียนในแต่ละชั้นจะมีมาตรการเว้นระยะห่างในการเดินเรียน วันที่นักเรียนไม่ได้มาเรียนครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะหรือใบงาน ให้นักเรียนไปทำที่บ้าน แล้วนำมาส่งครูในวันที่มาเรียนตามปกติ ใน1วันจะเรียนอยู่ 6 ชั่วโมง จะมีเก็บชั่วโมงที่ต้องชดเชยอีก 1 ชั่วโมง เป็น 7 ชั่วโมง หลังเลิกเรียนทุกวัน ดังนั้นผู้ปกครองสามารถติดต่อข่าวสารของทางโรงเรียนได้ทางไลน์กลุ่มห้องเรียนออนไลน์กลุ่มโรงเรียน Facebook ของโรงเรียน เพื่อที่จะรับทราบความเคลื่อนไหวของทางโรงเรียนได้ตลอดเวลา เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 7:30 น.ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านซองนางยายและโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารนายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายมาศโพสูงเนินผู้อำนวยการกองการศึกษานางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนวันเปิดภาคเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2563 พร้อมเฝ้าระวังการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม จากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2563 มีมติทราบการเลื่อนเปิดภาคเรียนจากวันที่ 16 พฤษภาคม เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายมาศโพสูงเนินผู้อำนวยการกองการศึกษานางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนวันเปิดภาคเรียนใหม่ประจำปี 2563 โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่และโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารพร้อมเฝ้าระวังการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ทั้งนี้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง มีการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมอบหมายให้คุณครูประจำชั้น จัดโต๊ะเรียนหนังสือห้องละ 20 คน ระยะห่าง 1 เมตร ทำความสะอาดห้องน้ำระดับชั้นอนุบาล ช่วงเปิดภาคเรียนให้จัดตั้งจุดคัดกรอง ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หากนักเรียนมีอุณหภูมิร่างกายเกิน 37.5 องศาเซลเซียส ให้ส่งตัวรับการรักษาที่โรงพยาบาลทันที เทศบาลเมืองมหาสารคามมีการวางแนวทางการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ในทุกระดับชั้น ตามแนวนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตระหนักอยู่เสมอไม่ว่าสถานการณ์แวดล้อมจะเลวร้ายหรือรุนแรงแค่ไหน การเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและมีคุณภาพสำหรับเด็กไทยทุกคนเป็นเป้าหมายสูงสุด การเรียนรู้นำการศึกษา โรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนสามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งมีการปรับตารางเรียนตามความเหมาะสม เพื่อให้เด็กได้รับความรู้ครบตามช่วงวัยของเด็กอีกด้วย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ถนนศรีมหาสารคามซอย 18 นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างลงพื้นที่เทคอนกรีตเสริมเหล็กถนนศรีมหาสารคามซอย 18 เพื่อการสัญจรที่สะดวกและปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามโดยการนำของนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนจึงได้ดำเนินการเทคอนกรีตเสริมเหล็กถนนศรีมหาสารคามซอย 18 เพื่อการสัญจรที่สะดวกและปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้านนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวว่าเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงสำรวจถนนภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทุกเส้นสายหากพบว่าจุดใดพื้นที่ถนนไม่เกิดความปลอดภัยจะดำเนินการปรับปรุงเพิ่มผิวการจราจรให้ดียิ่งขึ้นเพื่อการสัญจรที่สะดวกและปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนต่อไปและหากพี่น้องประชาชนท่านใดได้รับความเดือดร้อนในด้านสาธารณูปโภคที่ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัยสามารถร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์รับร้องเรื่องราวร้องทุกข์เทศบาลเมืองมหาสารคามหรือทาง Facebook เทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายโกพัฒน์สมสารองปลัดเทศบาลนายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับพนักงานเทศบาลที่โอนย้ายมารับตำแหน่งใหม่ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามด้วยในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 มีพนักงานเทศบาลที่ผ่านการคัดเลือกสังกัดกรมปกครองส่วนท้องถิ่นโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งที่เทศบาลเมืองมหาสารคามประกอบด้วย 1. ว่าที่ร้อยตรีพนาดรบัวหลวงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเทศบาลตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน 2. นายต่อพงษ์จันพวงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนเทศบาลเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมสังกัดกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม 3. นายอุดมการพัฒน์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการสังกัดโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่เทศบาลเมืองมหาสารคาม 4. นางสาวพรพิมลศรีราชตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการเทศบาลตำบลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปกครองสังกัดฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลและพนักงานเทศบาลที่โอนย้ายมาอีกรายคือสิบโทธีรพงษ์บุญโนนแต้ ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน องค์การบริหารส่วนตำบลขวาวไร่ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน สังกัดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้ที่โอนย้าย เทศบาลเมืองมหาสารคามนำโดยนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาล นายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลทุกสำนักกอง ร่วมแสดงความยินดีกับพนักงานเทศบาลที่โอนย้ายมารับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 8:30 น.ที่สำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตรวจคัดกรองสารเสพติดในปัสสาวะพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาล เพื่อค้นหาผู้ป่วยติดยาที่แอบแฝงในหน่วยงานราชการ ตามโครงการเทศบาลสีขาวค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาแฝงในหน่วยงานระยะที่ 1 เพื่อต้องการให้ผู้เสพผู้ติดยาเข้ารับการบำบัดในสถานบำบัดของรัฐโดยสมัครใจ นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามขณะนี้พบว่าได้กระจายไปทั่วทุกระดับไม่เว้นในชุมชนหมู่บ้านสถานศึกษาและในวงราชการเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงต้องจัดให้มีการสุ่มตรวจคัดกรองสารเสพติดในปัสสาวะของบุคลากรในหน่วยงานซึ่งมีพนักงานเทศบาลพนักงานจ้างลูกจ้างเข้ารับการสุ่มตรวจ โดยการตรวจมี 3 ระยะด้วยกันคือระยะที่ 1 ได้มีการบูรณาการสุ่มตรวจปัสสาวะในหน่วยงานเทศบาลในลักษณะจู่โจมโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าระยะที่ 2 เป็นการพาเข้าตรวจโดยตรงกรณีสงสัยว่าพัวพันกับสารเสพติดโดยพิจารณาจากประสิทธิภาพของงานที่ทำและการปฏิบัติหน้าที่ที่หย่อนยานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและระยะที่ 3 การแจ้งเบาะแสของชุมชนภายในเขตเทศบาลสำหรับผลการตรวจในระยะที่ 1 ลักษณะจู่โจมไม่แจ้งล่วงหน้าผลการตรวจยืนยันของเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการเทศบาลเมืองมหาสารคามไม่พบสารเสพติดกับบุคลากรในหน่วยงานเทศบาลเมืองมหาสารคามแต่อย่างใด เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมร้านอาหารแผ่นดินทองมหาสารคาม นายวิสูตร จงชูวนิช นายกเทศมนตรีตำบลบรบือ ประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2563 โอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย ด้วยสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามได้กำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการดำเนินงานหรือกิจกรรมของสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคาม และข้อสั่งการที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องโดยนายวิสูตรจงชูวนิชนายกเทศมนตรีตำบลบรบือประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามได้แจ้งเรื่องเพื่อทราบอาทิเรื่องสถานะการเงินสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามการชำระค่าบำรุงสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 สันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามและเรื่องเพื่อพิจารณาประกอบด้วยเรื่องเงินอุดหนุนศูนย์อำนวยการป้องกันและช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติและอื่นๆการจัดประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดมหาสารคามเพื่อกำหนดโครงการและกิจกรรมเช่นการฝึกอบรมศึกษาดูงานจัดซื้อครุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นเครื่องสูบน้ำเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์และอุปกรณ์เสื้อชูชีพเป็นต้น เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาที่ถนนริมคลองสมทวินซอย 25 นายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างออกแก้ไขปัญหาฝาบ่อพักท่อระบายน้ำชำรุดถนนริมคลองสมทวินซอย 25 เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจรของพี่น้องประชาชน ตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับคำร้องจากพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนริมคลองสมทวินซอย 23 และถนนริมคลองสมทวินซอย 25 ว่าไม่ได้รับความสะดวกในการสัญจรถนนเส้นดังกล่าวเนื่องจากฝาบ่อท่อระบายน้ำชุดเวลาที่รถผ่านไปมาฝาท่อระบายน้ำมักจะโผล่เอียงทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการสัญจรหลังรับคำร้องนายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามจึงได้มอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างออกแก้ไขปัญหาฝาบ่อท่อระบายน้ำชำรุดถนนริมคลองสมทวินซอย 25 เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจรของพี่น้องประชาชนด้านนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวว่าในการปรับปรุงถนนหนทางตามเส้นทางสายต่างๆเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้ทำการสำรวจถนนทุกเส้นทางที่ยังไม่ได้รับการดูแลเพื่อที่จะนำเข้าสู่แผนพัฒนาของเทศบาลในการจัดหางบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างถนนทุกสายให้เป็นถนนที่ได้มาตรฐานสะดวกแก่การสัญจรง่ายต่อการดูแลรักษาและปลอดภัยต่อการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนมากที่สุดต่อไป เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ถนนศรีมหาสารคามซอย 17 ชุมชนศรีมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างเทศบาลเมืองมหาสารคามดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรถนนศรีมหาสารคามซอย 17 ชุมชนศรีมหาสารคามเพื่อการสัญจรที่สะดวกและปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนน จากนโยบายการบริหารงานของนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามในการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคามให้มีการพัฒนาในทุกๆด้านทั้งด้านการพัฒนาเมืองพัฒนาสังคมพัฒนาคุณภาพชีวิตมุ่งประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยในการปรับปรุงถนนศรีมหาสารคามซอย 17 นั้นเนื่องจากพื้นผิวจราจรเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อและเกิดน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยงานสาธารณูปโภคสำนักการช่างจึงทำการปรับพื้นถนนโดยลงหินคลุกมีการเกลี่ยแต่งและบดทับให้ถนนได้ตามแนวระดับเสมอกันเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ด้านนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวว่าในการปรับปรุงถนนหนทางตามเส้นทางสายต่างๆเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้เร่งทำงานเชิงรุกสำรวจทุกเส้นทางที่ยังไม่ได้รับการดูแล เพื่อที่จะนำเข้าแผนพัฒนาของเทศบาลในการจัดหางบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างถนนทุกสายให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่ได้มาตรฐานสะดวกแก่การสัญจรอีกทั้งยังง่ายต่อการดูแลเรื่องความสะอาดตามท้องถนนเพื่อให้เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นเมืองที่มีความสะอาดและปลอดภัยต่อการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนมากที่สุด